เปิดประวัติหมอปลายพรายกระซิบครับ หมอดูชื่อดังที่มักจะออกมาเตือนภัยให้ประชาชนต้องระวังภัยนะครับ หมอปลายคือผู้สื่อสารกับท่านโยมได้นั่นเองฮะ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับหมอปลาย หรือนางสาวนวรชาพินิจโลกากร หมอดูชื่อดังที่ได้ทำนายทายทักดวงชะตา ดวงเมือง และเหตุการณ์สำคัญต่างๆ มากมาย โดยหมอปลายมักสื่อสารกับท่านยมก่อนออกมาเผยคำพยากรณ์ทุกครั้ง คำทำนายที่หลายคนต้องอึ้งคือเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่กรุงเทพ เหตุการณ์ทางการเมืองและดวงชะตาของคนในวงการบันเทิง ย้อนกลับไปในวัยเด็กเธอเล่าว่าเธอเห็นผีมาตั้งแต่เด็กนะ แยกไม่ออกว่าอันไหนคนหรือผี กว่าชีวิตจะมาเจอเทพก็ใช้เวลา 10-20 ปี ก็ช่วงอายุประมาณ 22-23 ปีนะ เธอเล่าต่ออีกว่า เธอคือร่างทรงของเทพ มีเทพมาสิงสถิตในร่างหลายองค์ ที่ไม่ใช่แค่ท่านยมทูตนะ หมอปลายเรียนจบระดับพุทธศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิต คณะสังคมศาสตร์ สาขาพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ สำหรับการศึกษาหมอปลายเรียนจบระดับภิกษุณี ก็ได้ฉายาว่าญาณวรสาวิกาโพธิ ซึ่งแปลว่าผู้มีญาณอันประเสริฐ ขณะที่แฟนคลับอาจจะเรียกเล่นๆว่า หมอปลายศิษย์ท่านยม เพราะผู้ที่ติดตามย่อมรู้ดีว่า หมอปลายนั้นสามารถติดต่อกับท่านยม หรือเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่ประจำโลกของคนตายได้นั่นเองครับ